ถ่ายพี่เขาพี่เป็นผู้ชาย สวัสดีครับผมผมต่ายครับ เอ็ม ซี เก้าเก้า วันนี้ยินดีมากเลยดีกว่า ที่ได้ปล่อยรถให้กับน้องปูมาจากราชบุรีนะครับ เพราะฉะนั้นพี่อยากได้รถสวยๆแบบนี้ ติดต่อต่ายได้ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบให้พี่แน่นอน เรื่องรถยนต์มือสองคันนี้พี่เขาดูมาจากช่อง YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นและที่สำคัญพี่เขาใช้เงินเพียงแค่ เก้า บาทออกรถกับ เอ็ม ซี เก้าเก้า โดยที่ว่า เก้า บาทนี้ขี่ไปยันราชบุรีมาชมพี่เขากันขอสอบถามพี่เขาหน่อยปูครับนี่เลยถอดแมสได้นะไม่เป็นไรที่นี่ อันนี้พี่ปูดูจากช่อง YouTube มา และที่สำคัญยังไงมาที่นี่ได้เพราะรถสวยหรือยังไง
ใช่
พูดดังหน่อยพี่พูดดังหน่อยพูดดังนิดนึง
<laughs> เหมือนว่าเจอรถถูกใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยตามหา
เจอรถถูกใจนะครับ และที่สำคัญ เราใช้เงินออกรถ
เก้าบาท
เก้า บาทยืนยันได้ไหม นี่ยืนยันได้จริง ๆ นะครับ เห็นไหมนี่เก้าบาทจริง ๆ นะเคสนี้ อย่าเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆดูแล้วอย่าทักมาหาพี่ต่ายนะว่าพี่หนูมีสิบบาทจะมาซื้อรถ หนูต้องมีเครดิตด้วยนะ เดี๋ยวหนูจะบอกสิบบาทซื้อรถได้ไหมนี่เคสพี่ปูเป็นตัวอย่างนะครับพี่ คันนี้เป็น ISUZU DMAX ZP ตัว สามพัน เกียร์ธรรมดานะ ซึ่งค่อนข้างจะหายากในเกรดรถมือสอง แต่ที่สำคัญ เอ็ม ซี จัดให้แล้วนะครับ พี่ปูกับแฟนพี่ปูสบายแน่รับประกันเลยดีกว่าว่าใช้กันอีก สิบ ปีอะครับพี่ วันนี้พี่ปูเชิญหน่อยนะ พี่ปูนี่เขาทำอาชีพค้าขายต้นไม้ พี่ปูฝากร้านเลย พี่กิ๊ฟเข้ามาหน่อย พี่ปูฝากร้านต้นไม้พี่เลย ชื่อร้านอยู่ที่ไหน
ชื่อร้านบ้านสวนปูเล่ค่ะอยู่ที่ตลาดปลาบ้านโป่ง
ตลาดปลาบ้านโป่ง
ราชบุรีค่ะ
ราชบุรีครับพี่ปูขอบคุณมากวันนี้เนี่ยแหละครับ ลูกค้าเราคือที่หนึ่งในดวงใจอยู่แล้วและที่สำคัญรถสวยๆปีใหม่ๆไม่น้อยๆแบบนี้ ไม่ได้อยู่กับ เอ็ม ซี แล้วนะครับคันนี้อยู่กับพี่ปูราชบุรี ตลาดปลาบ้านโป่งครับผมสวัสดีครับ